เมืองไทยประกันชีวิตเปิดตัว เอ็ม ที แอล Six Pack ปักธงบริษัทประกันชีวิตริเริ่มคัดสรรสุดยอด หก แพ็ค ไทยพาณิชย์ผนึกกำลัง เอช Life เปิดตัวแผนการเงินรีไทร์ชิลๆตอบสนองทุกความต้องการเพื่อชีวิตในวัยเกษียณที่มั่นคงสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกันวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้อยู่กับดิฉันค่ะ สุกัญญาเทียมเทศค่ะ และคุณอนุสรณ์ชิมเพชรค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรมาอัปเดตบ้างคะคุณอนุสรณ์
ก็ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขของธุรกิจประกันชีวิตในไตรมาสแรก แล้วก็เกี่ยวกับมีประกันภัยนาข้าวก็รวมถึงผลประกอบการของกรุงเทพประกันภัยว่าจะเป็นไงบ้างแต่ส่วนเรื่องแรกที่จะมาคุยกันก็เป็นเบี้ยประกันชีวิตรับรวมในไตรมาสแรกในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาโดยมีเบี้ยประกันรับรวมทั้งสิ้นอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทมีอัตราการเติบโตลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และ
ค่ะ
บริษัทที่มีเจ็ดอันดับแรกที่สูงที่สุดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็เป็นบริษัท
อืม ค่ะ
เอ เอ มีเบี้ยประกันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนการตลาดอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตมีเบี้ยจำนวนรับรวมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทมีอัตราคิดสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต
ค่ะ
มีเบี้ยประกันชีวิตรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบเอ็ด ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่บริษัทไทยประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทมีสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ สิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับหกคือบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ค่ะ
มีเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ดคือบริษัทอาริอันอยุธยาประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยหก ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งหมดนี้บริษัทเจ็ดบริษัทแรกนั้น คิดเป็น เบี้ยสัดส่วนทั้งหมดอยู่ที่ แปดสิบหกจุ จุดเก้าสี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และอีก สิบเจ็ด บริษัทที่เหลือมีเบี้ยอยู่คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่เพียงแค่ สิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ ยังสะท้อนให้เห็นว่า ธุรกิจประกันชีวิตในทั้งหมดในตลาดก็เจ็ดอันดับแรกถึงสามารถครองสัดส่วนได้ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบสี่ สิบเจ็ด บริษัทที่เหลือก็ยัง คือยังยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่ายังบริษัทใหญ่ก็ยังสามารถเก็บเบี้ยประกันได้มากพอสมควรอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ยังแยกออกมาเป็นเบี้ยประกันชีวิตรับรายใหม่ในไตรมาสแรกก็คือ
ค่ะ
มีเบี้ยทั้งสิ้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทมีอัตราการเติบโตลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเบี้ยที่มีเจ็ดอันดับแรกก็คืออันดับหนึ่งคือเมืองไทยประกันชีวิตอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทอันดับสอง เอ เอ อยู่ที่ หกพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทอันดับสามกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก ล้านบาทอันดับสี่ไทยพาณิชย์ประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทอันดับห้าบริษัทไทยประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทอันดับหกกรุงเทพประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาทอันดับเจ็ด พรูเดนเชียลประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
ค่ะ
โดยที่สุดในส่วนนี้ของเบี้ยประกันชีวิตรับรายใหม่นั้นจะเห็นได้ว่าบริษัท พรูเดนเชียลประกันชีวิตนั้นมีขึ้นมาถึงอยู่อันดับเจ็ดก็เป็นที่ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าโดยที่ผ่านมาก็เข้าใจอยู่แล้วครับว่าพรูเดนเชียลประกันชีวิตนั้นมีการควบรวมกับธนชาตประกันชีวิต
ค่ะ อืม
ซึ่งมีการขายประกันผ่านช่องทางวิชลันทำให้มีเบี้ยเติบโตถึงดีขึ้นมาอันดับเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี้ย
ครับ
จะมีบริษัทประกันจะควบกับควบกับธนาคารมากขึ้นทำไมทำไมทำไมอย่างนั้นนะคะ
ก็
คือคือมันจะไม่ทับซ้อนกับตัวแทนเหรอคะ
ก็ในส่วนนี้คือใน product อันนี้คือจะเล่าให้ฟังคือเป็นรายละเอียดก็คือว่าในส่วนนี้คือทางผลิตภัณฑ์ที่ขายผ่านช่องทางธนาคารนั้นจะไม่มีความทับซ้อนกับช่องทางตัวแทนก็คือเป็นบริษัทเดียวกันที่มีพันธมิตรของธนาคารอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ อืม
คือทางทางแบงก์นั้นก็จะขายอีก product หนึ่งทางตัวแทนก็ขายอีก
อือฮึ
product หนึ่งก็คือเป็นเป็นคนละอ่าคนละ
ค่ะ
product กันเลยซึ่งถ้าถ้าพอจะได้ที่ผ่านมาก็คือถ้ามันซับซ้อนกันนี่จะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าตัวแทนย่อมไม่พอใจแบงก์อยู่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาก็แบงก์นี่คือยึดครองในส่วนตลาดประกันมากไปพอสมควร
อืม ค่ะ ใช่ อืม
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ยังก็ยังเห็นได้ยังเห็นได้ว่าในไตรมาสแรกนั้น
ค่ะ
ช่องทางการขายประกันนี่คือช่องทางที่ขายดีที่สุดก็ยังเป็นช่องทางตัวแทนอยู่ซึ่งช่องทางผ่านการขายผ่านตัวแทนนั้นยังมีเบี้ยอยู่ที่ถึง หกหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทโต
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่องทางธนาคารนั้นมีเบี้ยอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทมีอัตราการเติบโตลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และการขายช่องทางอื่นๆมีเบี้ยอยู่ที่ หกพันสี่สิบแปด ล้านบาทเติบโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และการขายช่องทางผ่านโทรศัพท์มีเบี้ยอยู่ที่ สี่พันหกสิบห้า ล้านบาทเติบโต สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็สังเกตได้ว่า ที่เราเคยคุยกันไว้แล้วว่าใน ปีไตรมาสแรกของปีที่แล้วนั้นของบริษัทของกรุงเทพประกันชีวิตนั้น
ค่ะ
มีเบี้ยรับรับรายใหม่ถึง หมื่น กว่าล้านในช่องในแค่เดือนเดียวแต่ว่าในทางกลับกันในเดือนในไตรมาสแรกของปีนี้ทางบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตมีเบี้ยอยู่ที่
อืม
สองพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาททำให้เห็นว่าเบี้ยหายไปเบี้ยอัตราการเติบโตของเบี้ยใหม่ของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนั้นลดลงถึงเกือบ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ทางธนาคารเขาไม่ต้องการขายคือ single premium เบี้ยประกัน
อืม
ชำระครั้งเดียวเพราะว่า
ค่ะ
ยิ่งช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนั้นการที่ขายเบี้ยประกันผ่านชำระครั้งเดียวนั้นจะไปหาการลงทุนและการเงินเนี่ยไปลงทุนในช่องทางอื่นลำบากทำให้ทำให้กรุงเทพประกันชีวิตนั้นเขาไม่มีการขายในช่องทางนี้แล้วพอผมสอบถามคุณชวนโสภณพานิชไปแล้ว
อืม ค่ะ
เขาก็ตอบกลับมาว่าในไตรมาสสองก็ยังไม่ขายแต่ว่าจะมีการพิจารณาในการให้การตอบแทนในอัตราดอกเบี้ยกับลูกค้าอย่างไรต่อไป
อ๋อ
ครับ และอีกอย่างก็คือว่าทางมันประกอบกับทางธนาคารด้วยซึ่งมีการเข้มงวดในทางเรื่องของสินเชื่อทำให้เบี้ยประกันรับ single premium นั้น
ค่ะ
มีการชะลอตัวลดลงก็คือเป็นปัจจัยเศรษฐกิจที่บ้านเรายังไม่ค่อยดีทำให้เบี้ยอัตราในทำให้ภาพรวมได้เห็นว่าในในไตรมาสแรกนั้นมีอัตราการเติบโตลดลงและโดยเฉพาะเบี้ยประกันรับรายใหม่นี่คือติดลบถึง
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ค่ะ
ครับนี่คือเป็นครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ แล้วถ้าอย่างเงี้ย มันไม่มีผลกระทบเหรอคะหมายถึงว่าถ้าทางธนาคาร ช่องทางธนาคาร
ครับ
ยอดขายลดลง มันไม่มีผลกระทบต่อบริษัทเหรอคะ
ก็อันนี้คือผมมองว่ามันมันมันเป็นต้องเข้าใจใน ปัจจุบันของระบบเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าคือคนมีเงินเก็บไว้ในกระเป๋าคือประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกสุดท้ายที่คนจะซื้อ
ค่ะ อืม
คือเป็นคนที่มีเงินเหลือแล้วก็มีเงินออมเป็นเงินออมที่หลังจากฝากแบงก์แล้วหลังจากซื้ออะไรแล้วก็ค่อยมาซื้อประกันชีวิต
ค่ะ อืม
อันนี้คือเป็นเป็นมันเป็นสิ่งที่หลักพื้นฐานของชีวิตอยู่แล้วคือมันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ก็มันอยู่ที่ล้อกับเศรษฐกิจแต่ว่ามันไม่มันเป็นเศรษฐกิจที่ถือว่าอาผมมองว่า แล้วก็เขามาบอกแล้วว่าในครึ่งปีหลังก็ยังเป็นสิบธุรกิจดาวรุ่งอยู่ดีเพราะยิ่งทางกนง.นั้นมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมา
อืม ค่ะ อืม
ทำให้คนที่ต้องการออมกับธนาคารนั้นก็จะหันมาออมกับในในธุรกิจประกันมากขึ้นเพราะมันจะได้ดอกเบี้ยได้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาคือกนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยลดลงแล้วแต่ทางธนาคารนั้นยังแข็งขันอยู่เอ้ยยังแข็งขืนอยู่ที่ไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยโดยล่าสุดนี้ทางธนาคารกสิกรได้มีการลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ลงตามทางแบงก์ชาติที่ขอออกมา ซึ่งที่ผ่านมานี่คือมีการ ดึงเชงกันอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นบริษัทนำร่องหรือเปล่าเป็นแบงก์นำร่องหรือเปล่าก็ผมผมถึงได้บอกว่า
ค่ะ
มาเป็นทางเลือกการออม
อืม
ทำให้ธุรกิจประกันชีวิตนั้น อาจในไตรมาสสองอาจจะเห็นได้ว่าจะมี product ใหม่ๆในการให้ออมดอกเบี้ยที่ สูงขึ้นมากกว่าในการฝากธนาคารเพื่อเป็นทางเลือกกับการออมให้กับประชาชนมากกว่าครับ
ค่ะแต่ว่าในภาวะปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุก็มีมากขึ้น
ครับ ครับ
อย่างเรื่องที่แบบอุบัติเหตุที่มันไม่เคยเกิดมันภัยพิบัติ
ครับ ครับ
มันก็มีมากขึ้นทำให้คนอ่ะก็แบบมาสนใจในการประกันที่มันไม่เคยพวกกรมธรรม์ที่มันไม่เคยมีอ่ะมันก็จะออกมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันก็ดิฉันมองว่า อ่า กรมธรรม์พวกเนี้ยมัน
ครับ
ดิฉันว่า ตอนนี้บริษัทประกันอะมันน่าจะมียอดสูงขึ้นนะ
ก็คืออย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่ ที่มันเกิดการน้ำท่วมขึ้นมาคือเบี้ยประกันน้ำท่วมนั้นคือไม่เคยประกันน้ำท่วมนี่จะเป็นขายแถมจะเป็นประกันแถมพ่วงกับเป็นประกันอัคคีภัยแต่ทางกลับกันคือพอมันเกิดเหตุขึ้นเบี้ยประกันก็สูงขึ้นคนตื่นตัวมากขึ้นแต่ในทางกลับกันถ้าน้ำท่วมพอไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมแบบปีห้าสิบปลายปีห้าห้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ห้าหก ห้าเจ็ด
ค่ะ
พอไม่เกิดน้ำท่วมเบี้ยในส่วนนี้ก็จะมีอัตราการการการ ลดลง อัตราเบี้ยประกันลดลงเพราะว่าความเสี่ยงมันเริ่มหายไปเรื่อยๆจากที่อย่างเช่นแต่ก่อนนี่คือหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
พอมาปีห้าห้าเหลือแปดสิบไม่เกิดเหตุอ่ะพอปีห้าเจ็ดเหลือเจ็ดสิบบาทก็คือก็ต้องลดหลั่นกันไปลงไปตามตามเนื้อผ้าอยู่แล้วแต่ว่าในทางคนที่เข้าถึงประกันนั้นถือว่ายังน้อยอยู่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นประกันที่ผมย้ำอีกทีคือว่ามันเป็นคนที่มีเงินออมอยู่แล้วแล้วก็เป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะเข้ามาซื้อ
อืม อืม ค่ะ
เอาไว้ครับครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคุยอีกเรื่องนึงก็คือเดี๋ยวเวลามันจะหมดก็คือคุยเรื่องของกรุงเทพประกันภัยเป็นยังไงบ้างครับในส่วนไตรมาสแรกของผลประกอบการครับ
ก็ โอเค ค่ะในส่วนของกรุงเทพประกันภัยนะคะก็ได้ออกมาเผยผลดำผลดำเนินงานในไตรมาสแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ก็ เบี้ยประกันภัยนะคะเบี้ยประกันภัยรับรวม สี่พันสองร้อยสิบแปดจุดห้า ล้านบาทเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดสอง กำไรจากการรับประกันภัยหลังหักค่าใช้ใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้ว สี่ร้อยยี่สิบจุดหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง รายได้สุทธิจากการลงทุน สามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาทค่ะลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหก ค่ะกำไรก่อนค่าใช้จ่ายหักภาษีรายได้นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบสามจุดสาม ล้านบาทค่ะและเมื่อหักค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้แล้วนะคะบริษัทมีกำไรสุทธิ หกร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหก ค่ะ ต่อหุ้นขั้นต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน ห้าจุดแปดหก บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะบริษัทก็ได้มีมติ ออกมาแล้วนะคะจ่ายเงินปันผลระหว่างงวดที่หนึ่งให้แก่ผู้ที่ถือหุ้นอัตราหุ้นละ สองจุดเจ็ดห้า บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับก็อันนี้จะมาวิเคราะห์ในส่วนของบริษัทในของเครือกรุงเทพนามสกุลโสพลพาณิชย์โสพลพาณิชย์
ค่ะ
โดยเฉพาะกรุงเทพประกันชีวิตและกรุงเทพประกันภัยก็ใช้นามสกุลเดียวกันก็สังเกตได้ได้ว่าในไตรมาสแรกนั้นทาง แบงก์นี่คือเขาจะไม่ค่อยโหมในธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตมากนะคือถึงทางที่มีบริษัทแม่คือเป็นแบงก์แต่ทางกลับกันถ้าไปมองของบริษัทของกสิกรไทยทางแบงก์กสิกรไทยนั้นมีบริษัทลูกก็คือเมืองไทยประกันชีวิตและเมืองไทยประกันภัย
ค่ะ
ซึ่งเป็นนโยบายของทางแบงก์เลยว่าคือบริษัทลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไฟแนนซ์ทั้งสินเชื่อทุกอย่างต้องขายประกันของเมืองไทยอันนี้คือเป็นนโยบายจากข้างบนก็จะเห็นได้ว่าช่องทางของ bancassurance นั้นของทางกรุงเทพเนี่ย ผมมองว่ายังน้อยอยู่ในการที่จะเข้าไปรุกในการเข้าจะไปโหมกระแสในการเข้าไปขายประกันแต่ในการสัดส่วนของการการขายประกันผ่านช่องทางนั้นกรุงเทพประกันชีวิตยังใช้ช่องทาง
ค่ะ
bancassurance เป็นช่องทางหลักอยู่แล้วก็ช่องทางตัวแทนเป็นช่องทางรองแต่ผมมองว่าถ้าวันใดคืนหนึ่งถ้ากรุงเทพ ประกันของธนาคารกรุงเทพนั้นต้องการที่จะรุกธุรกิจประกันจริงๆผมว่าทำได้ไม่ยากเพราะว่าอย่างน้อยอย่าลืมว่าแบงก์กรุงเทพนั้นมีสาขามากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ถ้ายังเดินธุรกิจแบบนี้ผมมองว่าก็ยังอยู่ได้แต่คือเขายังไม่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไป ขายประกันมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับก็ส่วนอีกเรื่องนึงประกันภัยนาข้าวผมก็ขอยกยอดไว้ในสัปดาห์หน้าแล้วกันว่าจะมีรายละเอียดว่าให้ฟังสำหรับชาวนาทั้งหลายครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการประกันวันนี้ค่ะ สำหรับช่วงหน้าเรามีอะไรมาอัปเดต ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ